เชื่อว่าผู้ฟัง Design You Don't See ทุกๆคนนะฮะต้องเคยเดินซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะแล้วก็เวลาเราเดินซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราอาจจะ ต้องเดินผ่านโซนเครื่องดื่มนะฮะพวก shelf เครื่องดื่มต่างๆ shelf เครื่องดื่มนี่ก็จะมีน้ำอะไรบ้างครับก็มีน้ำเปล่านะฮะมีน้ำผลไม้นะครับน้ำอัดลมนะฮะ แล้วก็มีนมนะ เคยสังเกตขวดไหมฮะ ขวดน้ำเปล่าเนี่ยมักจะเป็นขวดใสๆเห็นไหม ขวดน้ำผลไม้ก็จะเป็นขวดใสๆ ขวดน้ำอัดลมนะฮะ ก็เป็นขวดใสฮะ แต่ทำไมขวดนมจึงต้องเป็นขวด ขุ่นๆ วันนี้ เราจะพาคุณไปพบกับคำตอบ ที่คุณอาจจะไม่ทันได้สังเกตในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ กับคำถาม ที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตว่าทำไมขวดนมจึงต้องเป็นขวดสีขุ่นๆครับ อยู่ผมเก่งสิทธิพงศ์ ศิริมาศเกษมนะครับและที่นี่คือรายการ Design You Don't See นะครับรายการ Design You Don't See นั้นจะเป็นรายการที่พูดถึงเรื่องของดีไซน์ที่คุณพบทุกวันนะครับแต่ว่าคุณอาจจะมองไม่เห็นนั่นเองนะครับเป็นรายการที่จะมาอยู่ในช่องของ Creative Talk Podcast เนี่ยแหละนะฮะแต่ว่าจะมาทุกๆวัน อังคารนะครับโดย รายการนี้เนี่ยนะครับก็รันอยู่ทุกๆวันอังคารนี่แหละนะครับแล้วก็จะมีเป็นบทความด้วยนะครับอยู่บนเว็บไซต์ของ creative talk live dot com นะครับ ทั้งนี้เนี่ยนะครับทุกๆท่านที่ติดตามรายการเนี่ยสามารถที่จะไปฟังรายการ Design Don't See แบบ เดียวๆอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับเพียง search คำว่า Design Don't See ใน แอปพลิเคชันสำหรับการดูการฟังพอดแคสต์นะครับไม่ว่าจะเป็น Podbean นะครับ SoundCloud นะครับ Apple Podcast นะครับ หรือว่าจะเป็น Spotify ก็สามารถที่จะดูผ่านทางนั้นได้นะครับ โอเควันนี้ ก็จะเป็นอีกหนึ่งดีไซน์ครับที่เราพบทุกวันแต่เราอาจจะไม่ทันได้สังเกตไม่ทันได้มองเห็น ไม่ทันได้รู้ถึงความลับ ที่ซ่อนอยู่ในนั้นฮะ วันนี้อยากจะมาชวนทุกๆคนครับ ได้มาสังเกต ขวดนมกันบ้างครับอย่างที่ได้เกริ่นไปตอนต้นนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราจะได้สังเกตนะครับว่าขวดน้ำเปล่าเนี่ยก็เป็นขวดใสนะฮะ ขวด โค้กแบบนี้นะฮะขวดน้ำโซดาน้ำอัดลมก็จะเป็นขวดใสๆนะฮะ ขวดแต่ว่าขวดนมเนี่ยนะฮะ มักจะเป็นขวด ขุ่นๆฮะ ไม่ว่าจะคุณจะไปเดินตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามห้างหรือว่าจะไปเดินตามร้านสะดวกซื้อแบบพวก เซเว่น อีเลฟเว่น Family Mart พวกนี้นะฮะ ก็จะเป็นขวดขุ่นๆแบบนี้เหมือนกันนะฮะ แล้วทำไม นมถึงต้องเป็นขวดขุ่นไม่เป็นขวดใสครับ หากจะบอกว่าเป็นเพราะว่าราคาหรือการออกแบบเพื่อความสวยงามเพื่อการตลาดแล้วก็ เอ๊ะ แล้วทำไมถึงต้องใช้เป็นขวดขุ่นกันเหมือนกันหมดทุกรุ่นทุกแบรนด์ ทุกอย่างเลยนะครับ บางคนบอกว่าการใช้ขวดใสเนี่ยจะทำให้มีผลต่อนมที่บรรจุอยู่ข้างใน อืม อันนี้จริงหรือเปล่า แน่นอนว่าจริงๆแล้วเราเองอาจจะเคยเห็นนะฮะในหนังภาพยนตร์ต่างประเทศหรือว่า นมบางยี่ห้อก็มีนะครับบรรจุเป็นขวดแก้วใส ถูกไหมครับ และนั่นก็ยิ่งทำให้ยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลยนะครับว่า เอ้าแล้วสรุปแล้วเนี่ยมันใสได้จริงไหม หรือว่ามันต้องขุ่นหรือเปล่า และความขุ่นมันไม่มีผลเกี่ยวกับการรักษาการเก็บรักษาของนม หรือเปล่านะฮะ ทีนี้ครับพอผมสงสัยเรื่องนี้นะฮะผมก็พยายามรีเสิร์ชครับแล้วก็เห็นว่ามีคนไทยก็มีคุยกันนะฮะในหลายๆที่แล้วก็ในต่างประเทศก็มีการพูดถึงเรื่องเหล่านี้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้เพื่อความกระจ่างฮะผมก็เลยไปขอคำปรึกษาครับจากหนึ่งในคนที่ผมได้พูดคุยกันไปในรายการ Founder Cast นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งรายการใน Creative Talk Podcast เนี่ยนะครับก็คือได้ไปขอความช่วยเหลือจากคุณพลาวุฒิ เจริญจิตมั่นนะครับผู้สืบทอดกิจการรุ่นที่สองของ Super Lock นะฮะซึ่ง Super Lock เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำ กล่อง เก็บ อาหารนะฮะกล่องอเนกประสงค์เนี่ยนะฮะที่เป็นกล่องพลาสติกเนี่ยฮะเป็นล็อกแน่นเลยนะฮะเก็บอาหารได้ดีในตู้เย็นอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ไปถามเขาครับไปถามเขาว่า คุณอัพนะฮะเขาชื่อว่าคุณอัพนะคุณอัพเนี่ยรู้ไหมว่าไหนๆทำพลาสติกมาตลอดแล้วนะทราบไหมครับว่าทำไม ขวดนมจึงต้องเป็นขวดขุ่นๆไม่เป็นขวดใสนะคุณอัพก็บอกว่า เขารู้เบื้องต้นนะฮะแต่ว่าเขาจะไปถามเพื่อนๆและคนรู้จักในวงการมาเพื่อหาคำตอบให้ครับ และคำตอบที่ผมได้จากคุณอัพนั้นคุณอัพบอกว่ามันมีเหตุผลแบบนี้ครับ
ก็ปกติแล้วเนี่ยพลาสติกที่เขาเอามาใส่ขวดนมเนี่ยเขาจะใช้ High Den หรือ เอช ดี พี อี ก็คือ High Density พี อี ฮะ
อืม
ซึ่งไอ คุณสมบัติของ High Den เนี่ยก็คือว่ามันจะมีความขุ่นแล้วก็ทนอุณหภูมิได้สูง คือแต่ก่อนเนี่ยอาจจะมีว่าการพาสเจอไรซ์เนี่ยของนมหรืออะไรก็ตามมันใช้ความร้อน
อืม
แล้วการที่ใช้ขวดเพชรเนี่ย มันจะทนอุณหภูมิได้แค่หกสิบองศา แต่เวลาสมมติเราใช้ความความร้อนเนี่ยขวดเพชรเนี่ยมันจะยวบ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่เหมาะแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่นานแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้เวลาทำพาสเจอไรซ์เนี่ยมันมันไม่จำเป็นต้องใช้ความร้อนแล้ว มันเป็นเหมือนคล้ายร้อนแล้วก็มาเย็นเลย แล้วก็เอาเข้าเข้าลงขวด
อย่างที่คุณอัพบอกนะครับทีนี้ผมอยากจะมา รีแคปนิดหนึ่งนะฮะว่าเอาเป็นว่าเรามารู้จัก ประเภทของขวด ที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปก่อนนะกันนะฮะอย่างที่เมื่อกี้นี้ผมได้คุยกันไปแล้วนะครับว่าโอเคขวดมันมีอยู่ประมาณสองแบบขวดใสกับขวดขุ่นนะฮะอันในที่นี้เราจะพูดถึงแค่ขวดน้ำดื่มนะฮะกับขวดนมสองขวดก็พอนะจะได้ไม่งงนะฮะโอเคขวดขุ่นก่อนนะฮะขวดขุ่นที่สำหรับบรรจุนมเนี่ยนะฮะที่เราเห็นกันอยู่เป็นประจำเนี่ยนะครับเป็นขวดที่อย่างคุณอัพบอกไปนะฮะเป็นขวดที่เรียกว่าขวด เอช ดี พี อี นะครับหรือว่าที่ย่อมาจาก High Density Polyethylene นะครับ ซึ่งเป็นขวดที่มีความหนาแข็งเหนียวยืดหยุ่น ไม่เปราะแตกง่ายป้องกันกรดและด่างได้นะครับแล้วก็ป้องกันความชื้นได้สูงนะครับมีลักษณะขุ่น และทนความร้อนได้ดีพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าสามารถ ทนอุณหภูมิได้ตั้งแต่ ลบสี่สิบองศาถึงหนึ่งร้อยองศาได้เลยนะครับโดยที่ขวดนั้นจะไม่เสียรูปนะครับ ซึ่งนอกจากจะนำมาใช้ทำขวดบรรจุนมแล้วนะครับเขาก็ยังเอาไปทำเป็นขวดแชมพูก็ได้นะครับหรือว่าขวดน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกแบบนี้เป็นต้นนะฮะพอนึกถึงขวดเหล่านี้นะขวดแชมพูเห็นไหมมันก็จะเป็นขวดแบบเออเป็นขวดแบบหนาๆเหมือนกันนะคล้ายๆกับขวดนมแบบนี้นะฮะขวดน้ำมันเครื่องอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นขวดหนาๆแบบนี้เหมือนกันเออมันมันคือขวดชนิดเดียวกันนะครับก็คือทำมาจากพลาสติกที่เรียกว่า เอช ดี พี อี นั่นเองนะครับ ส่วนขวดน้ำเปล่าครับที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปเนี่ยเป็นขวดใสๆถูกไหมครับเขาเรียกว่าเป็นขวดเพชรนะฮะ พี อี ที เพชรนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นหูกันดีอยู่นะครับสำหรับขวดเพชรนี้นะฮะซึ่งขวดเพชรนี่เป็นขวดที่มีความใสนะครับแล้วก็สามารถป้องกันการซึมผ่านของออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่ามีข้อเสียก็คือไม่สามารถทนความร้อนได้มากเท่ากับขวด เอช ดี พี อี นะครับแล้วก็จะเสียรูปที่อุณหภูมิ มากกว่า เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า องศานะครับแล้วก็ไม่สามารถแช่ช่องฟรีซได้นะครับเพราะว่าขวดเหล่านี้ถ้านำไปแช่ช่องฟรีซมันจะทำให้ขวดเปราะและแตกได้นะครับ ซึ่งทีนี้ครับอย่างที่คุณอัพได้บอกไปแล้วนะครับเราก็จะมาทบทวนกันดูอีกทีนะครับว่าอ่ะมาดูเหตุผลว่าทำไมเขาถึงใช้ขวดขุ่นหรือขวด เอช ดี พี อี กันนะครับจริงๆแล้วมันมีเหตุผลแรกก็คือเหตุผลในเรื่องของแสงนั่นเองนะครับโดยเฉพาะนมที่สามารถเก็บไว้ได้นานๆเนี่ยนะครับหากใช้ขวดใสเนี่ยจะทำให้มีโอกาสที่จะโดนแสงได้มากกว่าขวดขุ่นนะครับซึ่งก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เขาเรียกว่า browning reaction ของน้ำตาลแลคโตสในนมนะครับทำให้นมมีสีคล้ำไม่น่าทานนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเหตุผลด้านการทนความร้อนของขวดด้วยนะครับเหตุที่การบรรจุนมต้องใส่ขวดขุ่น เอช ดี พี อี ก็เพราะว่าคุณสมบัติการทนความร้อนเพราะการบรรจุนมเนี่ยนะฮะต้องใช้ความร้อนที่มากกว่า เจ็ดสิบ องศานะครับซึ่งหากใช้ขวดเพชรแล้วเนี่ยก็จะทำให้ขวดเสียรูปได้อย่างที่คุณอัพบอกนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะว่านมในปัจจุบันนี้เนี่ยเวลาเราหยิบขวดนมมาเราก็ไม่ค่อยจะเอานมไปตากแดดเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็ ขวดนมที่เป็นแบบ ขวดเพชรเนี่ยถึงแม้จะบอกว่ากันความร้อนไม่ค่อยได้ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะฮะคุณอัพก็บอกไปแล้วนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ย การบรรจุนม ที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยเขาไม่ทำกันแล้วนะครับเขาใช้วิธีการคูลิ่งก่อน หรือว่ารอให้อุณหภูมิเนี่ยมันลดลงไปก่อนนะฮะถึงค่อยบรรจุนะครับดังนั้นด้วยเหตุผลทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้จริงๆแล้วเนี่ย เจ้าของแบรนด์เจ้าของแบรนด์นมต่างๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ขวด เอช ดี พี อี หรือขวดหนาๆขุ่นๆนี้อีกแล้วนะครับเจ้าของแบรนด์สามารถเปลี่ยนมาใช้ขวดเพชรได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วขวดเพชรนอกจากมันจะใส แล้วเนี่ยมันยังมีราคาต้นทุนต่อขวดที่ ถูกกว่าด้วยนะฮะ แต่แล้วทีนี้ในเมื่อมันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะครับ เอช ดี พี อี ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วแถมต้นทุนก็สูงกว่าด้วยทำไมเจ้าของแบรนด์นมยังคงใช้ขวดแบบขุ่นอยู่ เรามาฟังคุณอัพพูดต่อกันเลยครับถึงเหตุผลว่าทำไมเขาถึงยังต้องใช้เป็นขวดขุ่นอยู่ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะก็ก็ต้องบอกว่าถ้าณปัจจุบันเลยนะครับณปัจจุบันเลยเนี่ยเทคโนโลยีหรืออะไรก็ตามเนี่ยสามารถใช้เป็นขวดเพชรได้แล้วก็สามารถใช้เป็นขวดไฮเดนได้ แต่หลายๆบริษัทเนี่ย เขาก็เคยลองที่จะเอาขวดเพชรมาทำเป็นขวดนม แต่ว่าด้วยพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเหมือนกับชินว่า เฮ้ยถ้าเป็นขวดพอใช้ขวดเพชรเฮ้ยมันสะอาดหรือเปล่ามันอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนคล้ายๆมันมีเดาตรงเนี้ยขวดนมมันต้องเป็นขุ่นๆสิอะไรเงี้ยมันขุ่นๆแบบนี้ถือว่าจะเรียกว่าพาสเจอไรซ์
อืม อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยหลายๆบริษัทที่เคยเคยลองทำมาว่าใช้ขวดเพชรเนี่ย เขาก็เฟล นะครับเพราะจริงๆเหตุผลที่เขาอยากจะเปลี่ยนมาขวดเพชรก็เพราะว่า
อืม
เพชรเนี่ยมันต้นทุนถูกกว่าไฮเดน
อ๋อ
ใช่แต่สุดท้ายแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องเป็นไฮเดนเหมือนเดิม
เป็นไงครับฟังจากคุณอัพแล้ว ไม่น่าเชื่อนะฮะ คือมีแบรนด์หลายแบรนด์เนี่ยเขาเคย เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนจากขวดขุ่นๆเนี่ยมาเป็นขวดใสนะฮะก็คือเปลี่ยนจาก เอช ดี พี อี เนี่ยไปเป็น ขวดที่เรียกว่าขวดเพชรนั่นเองนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ก็คือว่าขายไม่ออกนะฮะไม่มีคนซื้อยอดขายตกฮวบเลยนะครับเพราะว่า ผู้บริโภคหรือลูกค้าเนี่ยนะฮะเขาคุ้นชินแล้วนะครับกับ การที่นมเนี่ยต้องอยู่ในขวดขุ่นๆหนาๆแบบนี้นะครับส่วนไอ้ขวดใสๆเนี่ยมันมีไว้สำหรับใส่น้ำดื่ม น้ำเปล่าน้ำหวานน้ำโซดาน้ำอัดลมต่างๆนะครับไม่ใช่นมนะครับดังนั้นก็เลยทำให้ยอดขายนั้นตกนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่คุ้นชินลูกค้าก็เลยไม่ซื้อและเมื่อลูกค้าไม่ซื้อแบรนด์ต้องทำไงครับ แบรนด์ก็เลยต้องเปลี่ยนกลับมาใช้ ขวดนม แบบขุ่น เหมือนเดิมนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะมีต้นทุนราคาต่อขวดที่แพงกว่าแต่ก็ต้องยอมใช้นะครับเพราะว่า ลูกค้านั้น คุ้นชินกับขวดนมแบบนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่ง การใช้ขวดนมแบบหนาขุ่นแบบนี้เนี่ยนะครับมีผลต่อผลิตภัณฑ์ประเภทนมประเภทอื่นด้วยนะครับเช่นพวกน้ำเต้าหู้นมแพะนมควายเหล่านี้เป็นต้นนะครับ และทั้งหมดนี้ครับ คือเหตุผลว่าทำไม นมสด จึงต้องบรรจุ อยู่ในขวดพลาสติกขุ่น ขอบคุณที่ติดตาม Design You Don't See กับผมเก่งสิทธิพงศ์ ศิริมาศเกษมนะครับ หากใครมีคำถามเรื่องดีไซน์หรือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวแล้วสงสัยนะครับเราสังเกตแล้วเราสงสัยเนี่ยสามารถที่จะ inbox เข้ามาถามได้นะครับที่ inbox ของ Creative Talk Podcast นะครับหรือว่า inbox ของ Creative Talk Live ก็ได้นะครับทาง Facebook นะครับ ถามมาได้เลยนะครับและถ้าเราหาคำตอบได้เราจะรีบไปหาคำตอบมาให้ทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่วันอังคารหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ